อุ๊ยตาย สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับดิฉันพลอย ploypatcha นะคะ เมื่อกี้กำลังแบบว่ารู้สึกตื่นเต้นกับผิวหน้าของตัวเองเล็กน้อย พอดีว่าพลอยเนี่ยได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าครีมพิษผึ้งนะ ก็เลยแบบรู้สึกแบบ ว่ามันแบบว่าทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงที่นี้คือปกติเนี่ยหน้าพลอยตรงหน้าผากใช่ไหมคะ จะมี ริ้วรอย แล้วก็ เนี่ยเพิ่ง 2-3 วันที่ผ่านมาจะมีสิวอักเสบขึ้นตรงนี้จุดหนึ่งด้วยนะคะ แต่ตอนนี้หายไปแล้ว เพราะว่า นี่ค่ะ ครีมพิษผึ้งพลอยพึ่งได้มาลองใช้เมื่อไม่กี่วันนี้เอง แต่รู้สึกว่าประทับใจใช่ไหมคะ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อให้กับเพื่อนๆทุกคนที่อยากสวยที่รักในความสวยความงามนะคะ แล้วก็อยากจะมีแบบผิวหน้าที่สวยใสสุขภาพดีเหมือนกันด้วยนะคะ ก็เนี่ยแต่ก่อนที่พลอยจะได้ตัวนี้มาพลอยก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะว่าครีมพิษผึ้งเนี่ย เป็นที่โด่งดังอยู่แล้ว ส่วนใหญ่เนี่ยคนต่างประเทศเขาจะใช้กัน คนไทยบ้านเราจะยังไม่ค่อยรู้จัก แล้วก็ยังไม่ค่อยคุ้นหูสักเท่าไหร่บางคนฟังดูเฮ้ยครีมพิษผึ้งอาจจะฟังดูแบบว่าน่ากลัวพิลึกอะไรอย่างนี้นะคะ แต่อยากจะบอกเลยว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดพลอยต้องพูดให้ฟังเลยว่าคนต่างประเทศเนี่ยบางคนนะเขาเอาผึ้งเนี่ยมาต่อยต่อยต่อยบนหน้าเลยนะคะ แล้วก็ให้ฝังเหล็กในเนี่ยลงไว้บนหน้า แต่ทีนี้ครีมพิษผึ้งของเราเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครีมพิษผึ้งที่พลอยได้ลองเนี่ยคือเขาสกัดมาเรียบร้อยแล้วสกัดเหล็กในจากผึ้งเข้ามารวมอยู่ในครีมเนี่ยแล้วก็เข้มข้นนะคะ มันจะไปช่วยแบบสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินให้ผิวหนังของเราเนี่ยดูดีขึ้น อันนี้คือแบบเหมือนข้อมูลแน่นมากเพราะแบบว่าได้ยินมานานไงเห็นดาราฮอลลีวูดใช้ไงนางก็เลยอยากจะใช้บ้างใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้เห็นที่ไทยเนี่ยมีแล้วเป็นในแบรนด์ของลามาล่าพลอยก็เลยรีบซื้อมาลองเลย ปรากฏลองไปก็เป็นอย่างที่บอกคือสิวอักเสบไม่ได้ใหญ่เนี่ย มันยุบลงด้วยแล้วก็ ช่วยให้หน้าของพลอยเนี่ยปกติพลอยต้องไปฉีดอย่างที่พลอยบอกริ้วลงริ้วรอยพลอยต้องฉีด แต่ตอนนี้ไม่ฉีดแล้วค่ะ เพราะว่าได้ตัวนี้มาใช้ก็เลยหยุดฉีดเลยตอนแรกเตรียมแล้วเตรียมตั้งใจจะไปฉีดแต่พอเห็นมีอันนี้เข้ามาเลยลองก่อน เพราะว่าเห็นครีมพิษผึ้งเนี่ยช่วยในเรื่องของ ลดริ้วรอย ช่วยให้ใบหน้าเนี่ยเนียนเรียบแล้วก็ไม่หย่อนคล้อยที่สำคัญนะในความรู้สึกส่วนตัวพลอยเนี่ยพลอยคิดว่าครีมตัวนี้น่าจะช่วยกระชับปรับรูปหน้าของเราด้วยนะคะ เพราะเหมือนเขาเป็นโบท็อกซ์ธรรมชาติใช่ไหมล่ะเขาก็ต้องมีส่วนช่วยได้บ้าง ก็อาจจะเป็นทางเลือกให้สำหรับคนที่อายุเนี่ยเริ่มจะเข้าเลข3นะคะ เหมือนกับดิฉันอะไรอย่างนี้เหมือนจะเข้าเลข3แต่ยังนะคะ อีกหลายปีเหมือนกันนะ แล้วก็ สำหรับบางคนที่อยากจะไปฉีดปรับรูปหน้าแต่อาจจะยังกลัวเจ็บกลัวอะไรอย่างนี้ก็แนะนำนะคะ ลองดูนะ อันนี้ที่พลอยลองก็เป็นของแบรนด์ลามาล่าพอดีว่าเขามีขายในเมืองไทยแล้ว กล่องก็เป็นในลักษณะนี้ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ กล่องสีเหลืองเป็นกล่องลายเหมือนรังผึ้งแล้วก็มีตัวผึ้งอยู่นะ แล้วก็ส่วนอันนี้เป็นเนื้อครีม เดี๋ยวพลอยให้ดูกระปุกเขาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ข้างในในกล่อง เนื้อครีมเป็นสีขาวอย่างนี้ ไม่มีน้ำหอมนะคะ เป็นแบบว่าเหมือนกลิ่นจากธรรมชาติล้วนๆนะคะ โอเคก็ มีเพียงเท่านี้ที่พออยากจะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะ แล้วก็บอกต่อความสวยอีกหนึ่งเรื่องให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็สำหรับหนุ่มสาวทุกคนเลยละกันที่ติดตามพลอยมานะคะ ไม่ว่าจะติดตามมานานหรือยังไม่นานอะไรก็ ฝากด้วยละกันนะจ๊ะ แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วทิ้งท้ายไว้นิดนึงดีกว่าว่าถ้าเกิดใครเจอนะก็ทักกันได้เลยละกันนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าแบบจะทักหรือว่าจะขอถ่ายรูปหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเกรงใจอะไรอย่างนี้ไม่ต้องกลัวทั้งนั้นนะแล้วก็ไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยเห็นแล้วก็แบบอุ๊ยโดนนิดนึงเห็นแล้วก็แบบยืนแบบ ใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องคือเดินเข้ามาถามได้เลยนะคะว่าใช่ ploypatcha ไหมอะไรอย่างนี้ถามได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วก็สวัสดีค่ะ